พี่น้องละป้องปาย
เอาเลือบางเลยบัดนี้
สบายดีพี่น้อง ขากลับฝนตกห้ำพี่น้องเอ้ยฝนตกห้ำ ฝนตกห้ำ
สวัสดีค่ะ
แวะตลาดกันพี่น้องเอ้ย
สี่คนไต่พี่น้องไอ้ฝนตกหลัง
จนสิ6 โมงแลง
เป็นบ้านนะเนาะเป็นบ้านเป็นบ้านเนาะ
สบายดีสุขุคนเนาะ
โอ้ หลัก
มาโต
คันแมนเนาะเฮ้ย เนาะเย้ยคันแมนผู้อยู่ผู้รถจักรเนาะเขาอาบพอดี
โอ้
เอ้ย
บ่เห็นยังเลย
จำ
แห้งอะไร
โต๊ะสามตอนนั้นนี่เลยจำมึงเต้นนะ
แน่โทรศัพท์ตอนนู้นเต้นมาเลย
เต้นอยู่ในสาย
เต้นอยู่แค่นั้นแหละ
ที่
ออกมาจากซิตี้แล้วสิพากันเมื่อฝนมาตก
เออ
จากเลย
พี่น้องเอ้ย
ผู้ชายกับมาจับทางหน้าจับทางหลังเอ้า
ขณะเมื่อต่อยเงินเจอมรา
ก็
ไปแห้งแล้วเราสิเปียกซะเถอะ เราเปียกแล้ว
เราผัดเปียกแล้ว เมื่อทางน้องเขียนมาเลย <coughs> แล้วเมื่อทางอันนนสมบูรณ์
ถ้าได้กับเพื่อนคือเก่าเฮ้ยทางข่าวบ้านห้าวนะหมอ
ถ้าฝนตกนะ
โอ้ย
กูระว่าจะขึ้นมาซื้อน้ำมันอยู่เมื่อเอิญ
เกิดขึ้นก็ขี่รถใหญ่
เอารถใหญ่มาใส่แล้วนะเฮ้ยกี่ต้มนะ
มา ทั้งฝนทั้งลมแต่ว่าลมบ่แห้งเท่าตะกี้นี่ ในตลาดที่อื่นๆมา
น้ำท่วมมันไหล
น้ำท่วมตลาดเลย
มันไหลมาแต่อัน
มองสุกูยืนแค่นั้นน่ะ
เพราะขาเบิ่งดูทางนี้นะหน้าทางนี้นะแน่มึงเห็นยังเลย
มันไหลมาแต่อันมอง
บ่เห็น
ก็เห็นใหม่
ยังบ่เห็นยังเลยทางนี้นะ
โอ้ทางหน้าแห่งบ่เห็นแล้ว
มันล่มเลยทางนอก
ข้างนอกลมเบิ่งในเบิ่งต้นไม้ก็โห
ลมแห้งเนาะ
เอาออกจากบ้าน 10:30พี่น้องจ้า คันฝน
แห้งก็แห้งบาด
คันฝนตกบ่มีลมก็โอเคอยู่ดอกพอลูกแปดก็ได้ อันลมมีที่เจ้ามีหมองอยู่ <laughs> บ่เห็นยังเลยพี่น้องบ่เห็นถีบเลย
มันลมมันลม
มันล่มมันเลยบ่เห็นยัง
อยู่ทั้งบ้านห้าคุกแจ้งแท้
จาก ว่าได้เมื่อเพราะว่าบ่มีผล
บ้ามึงเอ้ย
ยายเขี้ยว อารมณ์เนี่ยบ่เลือกซื้อยายเขี้ยวเลยนะ
ยายใต้ดับ
ครับ รับใจวาย
อ๋อ
ใต้ไพ่แล้วบัดนี้มืดแล้วพี่น้อง
จะได้ก็หอดนะบ้านเฮานะ
ฮอดมันแห้งปานนี้นะ
มันเป็นพายุเด้ มันบ่ได้ตกตามหงอนเมฆได้นี่
แม่น
มันไหลล้างอาม่าเนาะตอนลงอันนั้นนะ
แม่นมันไหลลังเข้ามาแต่เฮาลงกันนั้นห่านตัวผูก ห่านมันกิ๊กเยื่อยผูก
มันจะกิ๊กเพิ่มมันดี
ใช่
ไม่ว่าอย่าเรา
สิออกจากทางดำ
กิ๊กตัวใด
กิ๊ก
กิ๊กว่า
เออ คนละห้า
<laughs> เอาเว้ยเขาเจ้ายืน
เอ้า
หลบฝนอยู่
ที่สุดก็ถึงทางเข้าบ้านเข้าพี่น้องเอ๋ย
นี่ออกมาจากทางดำกันสิประมาณนี้
ทางแดง
ยังบ่แห้งซ้ำ
อยู่ตลาด
บ่แห้งใส่ในตลาด
แม่น บ่แห้งสำในตลาด
โอ้แต่น้ำโหงโลกเป็นทุกทางเขาจะน้ำ
เด้บ้านยายเด้แอมเรียบร้อย
อืม
อันนี้
นี่แหละนี่แหละเด้ เออ
แล้วมาอยู่ในนี่
ใส่ ยายนะขีบกวนเด้100 กว่าปีนะ
นั่นแหละใช่ป่ะ ในสะบัวอัน ลูกไผ่ข้างในห้องน้ำเนี่ย
อยู่บ้านนาทัง
เออ
<coughs> บ่ได้มาอัปเดตให้เอื้อยเบิ่งเลย แต่ว่าเขาแอมเรียบร้อย มันข่อยลงเนาะยี่ใหญ่เนาะ
นี่
อยู่ปากซองมันก็จะมาแห้งจากจ้า มันออกมาบ้านฮะมันข่อยลงข่อยลง
ถ้าเบิ่งแน่ๆทางนี้ก็แน่ทางนี้ทำไรเสียมั่วจ้ะ
ใส่
บนน้ำมันแจ้งนะบูบูทางนะบอบูบูมันแจ้ง
แจ้งก็ทางหนาบ่
ก็ฟังแต่ว่าบ้านน้ำโมงเนี่ยกว่า เจ๊กูว่าต่อปะ
เบ้าโลก
มันน้ำมองยังเฮ้ยสักกะโยงนะ
บ้านน้ำโมงนั่น
เอ อกูหูเลยสมต้องว่า
นะบอก็มีแต่ว่า
มี ว้า
น้ำเนี่ยเท่าไรบอก
5,000พันทอนให้กู3,000
เออ
ปกติก็ทอนหาแล้วปะ
เสียบมันพอดีเลย
เบิ่งในพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศนะ
ว่าแต่กินเป็นให้หน้าใหญ่เนาะ
ทั้งผู้บ้านเฮาพี่น้องทั้งพูน
แต่กินเป็นให้หน้าใหญ่บัดนี้มาเฮ็ด ไรมันเลย เรียกว่าเฮ็ดหน้าบ่ได้ ต้องปลูกมันบ่
ฝนลีรอพี่น้องเอ้ย
ซ้ายนี่นะ
นะ
สัมพ่อเห็นบอกกูย่างนะสู้ในตารางเพอลูกแปดนะสู้พ้นสิตกได้ฮ้อนกูออกฮ้อน กูออกฮ้อนไปแต่เก่านะบ่ได้ออกฮ้อนอันนี้ออกฮ้อน
มันตกแล้วทางเขา
ออกฮ้อนหน้าออกฮ้อนตา พ้นสิตกซื้อเลขคือบ่ถือกว่า แท้น่ะไปน่ะกับบรรยากาศกับธรรมดาอยู่มันหักออกฮ้อนผิดปกติ
โอ้
หนะมาแห่งก็คอยลงคอยลง
น้ำบ้านปากซองสังเกตยังมั่วกับที่
มั่วที่ ห้ามเครื่องปลูกเขาเนี่ยเด้
ไม่มีแล้วค่ะ
น่ะเบิดเลยเด้น่ะเยี่ยสิว่าได้ใส่เยี่ย
ทอดซอยหน้ารถได้กันทัดจาน ทัดจานก็ยัดไป
พี่น้อง <laughs>
<laughs>
พี่น้อง
คนละเรื่องเลย
จากเทียงแห้งออกมาทำไงค่ะบางซอยในแห้งกันเคิงอยู่มันไปจังใดกูเงิดอยู่ได้เยี่ย
พุ่นไปซ้ายพุ่นลงพุ่นเห็นป่ะพุ่น
โห
พุ่นซ้ายพุ่นลงพุ่น
หรือว่า
เป็นตะเงิดอยู่พี่น้องพี่น้องเงิดอยู่
ลงน้องเมฆบ่
ฮะนะพ้นนะซัวบางซอยกูได้ สิหัวสลับเป็นห้อยโหลด
โอ้จ้านั่นยังหมดกันแบบจีบ
แหน่ หอดบ่หอดบ้านเฮาซ้ำบ้านไอ้ดีใจซื้อน้ำสิลงหนอง
โอ้
โอ้ย แนวนี้ก็มี สั่งเป็น โอ้ย อยากหัวเด้
โอ้
โอ้ย
สั่งเป็น
แต่กับเรื่องกวนไม่กล้ากัน
โอ้ยปฏิไกลเพียงบ่ได้ หอดจากกิโล3 กิโลอยู่บ่3 4แหงเคิงๆพี่น้องเอ้ย
อันนี้หน้าบ่ฮอด3 กิโลทำเฮ้ย
เนี่ย ตายแนวนี้ก็มี
อ่า
มันค่าอิหยังล่ะบ่
หุย
เป็นแนวนี้
เฮ้อ
โอ้ยกระเทยแย่งพวกเขากับเกี่ยว
เป็นพ่อมึงดูสิผูเกาะกันอยู่ผูเป็นพ่อมึง โอ้ อะไร
มีแห้งเบิดมือ
มีแหงเมิดมือถ่ายรูปส่ง
กลับไปแพะมึงหายแล้วมึง เจิง
ถ่ายรูปส่งไปเมียนเบิ่งกัน โอดโพ แล่นออกมาจากตลาดมาขึ้นรถแล้วก็เกือบเปียกคุณได้พี่น้องเอ้ยทั้งแท้ใกล้ๆนึง
สิเกือบยังมันเปียก
เกือบเปียกเปียกนะสุ่มนี่
เปียอะไร
ความแห้งนะ
เบิดสามนี่แล้ว
เบิด ซัมนี่ มาพอกันอยู่บ้านเฮา
เป็นตาหนาย เป็นตาหนาย
ทั้งผ้าก็ต่อกันอยู่เลยอุ๊ย
จนมื้ออื่นเช้าเนาะพี่น้องจนยามเช้าจังพ้อกันอีกสบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกรอบจ้า น้ำจนเต็มพุยล้นพุยพี่น้องเอ้ยเป็นจาก คิดว่าบ้านเฮาฝนสิบ่ตกเนาะ กลับมาฮอดเฮือนบ่าวบอยยังแนมเห็นอยู่เนาะยังพอมัวๆเนาะพี่น้อง ฝนบ่ทันตก แต่อยู่ปากซองนะเป็นอาพอออกมายับมายับมาฮอดบ้านเฮาบ่มีฝน ฮอดเฮือนบ่าวบอยแล้วก็ขนของลงเพราะว่าอาหารทะเลหมูกระทะว่าสิออกไปกินเนาะพี่น้อง เขามาบ้าน ข้าวหนึ่งบ่จักผ้าแม่เหลื่อมผ้าห้องพี่น้องเอ้ย เลยบ่ได้ออกเมื่อคืนนี่แม่น้องเท่นว่า บ่าวบอยว่า ฝนเช้าเราออกมากินเด้อ ฝนก็ตกแห้งไฟก็มาดับบาดนี่พี่น้องจ้าก็เลยบ่ได้ออกเมื่อคืนนี่เนาะ จนมาพอกันยามเช้าๆพี่น้องป้าไฟดับเบิดคืนสอดแจ้งเด้อพี่น้องเด้อฮักก็มาตะกี้นี่พี่น้องจ้า ฝนแห้งอีหลีรอได้ ดีแต่บ่มีลมเนาะ ฝนขนาดเลย คิดว่าบ้านเฮาสิบ่มีฝนเนาะ คิดว่าสิมีแต่อยู่ปากซองเมื่อวานนี่ บักไก่ทอง มึงดูน้ำพี่น้อง โอ้ เมื่อคืนแฮงเต็มเบิด ดีแท็กกับอันพ่อบักไก่ทองก็ไปเยี่ยงอึ่ง ว่าพ่อดีแท็กเพิ่นสิไปก็โคมบ่มีพี่น้องเอ้ย ไฟไม่มี บ่แม่นเขาได้แต่เขาเยี่ยงอึ่งนะ ได้ฮอด 20 โตอยู่บ่ ลาละ ย่อลงมาให้แม่นั่นละ หนักแฮงบ่ หลายอีหลีจนย่อบ่ได้บ่ <laughs> นอนเฉย ลุงก็บ่ได้ไป อ๋อ ละ ย่ออึ่งมาให้แม่มึงดูในคันไดนี่ ตกลงอีร้อยอยู่เทิงติแม่ แต่ อ้าว ง่าอันนี้หักอีแม่ น่ะ มันเปื่อยลงมานี่ สิได้บักได้นี่น่ะ นี่มันเปื่อยลงมานี่น่ะ ไปแม่อีหล่าลงไปย่ออึ่งมาให้แม่เบิ่ง <coughs> จะแม่นฝน บ้านแม่น้องเทนว่าสิออกแต่บ้าน 6 โมง 7 โมงพี่น้องเอ้ย เกาเหลากับสาวซุยก็สิไปนำเนาะ สาวซุยก็สิพาผัวไปเอ็ก ว่าเจ็บแอวเนาะ เจ็บแข้งเจ็บขา แล้วก็เกาเหลาเพิ่นสิไปแก้บนอยู่วัดพระพิฆเนศเนาะพี่น้อง เพิ่นบนไว้ได้ 6-7 ปีแล้วเนาะ <coughs> เฮานั่นว่าอยากไป แต่ว่าเฮาก็บ่มีธุระหยังก็เลยบ่ไป อีกอย่างก็เงินบ่หลายพี่น้อง คันสิว่าบ่มีมันสิบ่มีเนาะ เงินบ่หลาย เก็บเงินไว้ซื้อปุ๋ยแล้วก็ซื้อน้ำมันลงนาดีกว่าเนาะพี่น้อง เพราะว่าสิลงนาแล้วพี่น้องจ๋า ว่าสิ มื้อนี้ก็มีดองพี่น้องเกาเหลาเนาะ แล้วก็สิไปกินดอง แล้วก็สิขึ้นไปซื้อน้ำมันเลยพี่น้องจ๋า เตรียมลงไฮ่ลงนาแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้เนาะ บ้านก็เลี้ยงแล้วเรียบร้อย ถ้าบ้านบ่เลี้ยงก็คันนาขุดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ฮีตคองทางฝั่งลาวเฮา เลี้ยงบ้านก็คือหอปู่ตาแหละพี่น้องจ๋า เลี้ยงเพิ่นทุกปีเนาะ หลังจากที่สงกรานต์แล้ว บุญบ้านแล้วพี่น้องจ๋า <coughs> บักหำสิมาลอยโคกบ่ มึงก็อย่าปลุกกูแต่เช้าหลายไก่เอ้ย กลางคืนกูก็นอนบ่หลับ เมื่อคืนนี่ฮ้อนแฮง ลงมานอนอยู่กะล่าง ยุงปะถุมผึก <laughs> อ้าว ได้กบ อุ้ย ลอย ลอย มาเก็บตั๊กแตนออกเลย เร็ว
ตั๊กแตนสองตัวเท่านั้นแหละ
มาเก็บตั๊กแตนออกละ พี่น้อง เก็บเอาตั๊กแตนนะไปแม่ใหญ่จี ไม่ใช่ละโตกบนะ สิเอาต่อยอื่นปากไก่ทอง เอ้า มันเป็นอะไรแท้ หึ ตื่นมามีแต่ไหกับไห เอาต่อยปากมันเบิ่ง
สิไป
หึ มันเป็นอะไร หึ จักปบ โพดโพแต่เลิกๆ พุ้น หึนเด้ สิปบ มันสิปบ ฮู้จักปบ เฮ้อ นี่ นี่
อึ่ง
ว้าย ลี่ล้อนี่ แซวแซวตั้งแต่เดิกๆ พุ้น ตอนอันเขาไป อันเขา พอไก่ทองไปกับบักหำน่ะ เขามาเลย อึ่ง อันนี้อึ่ง อันนี้อึ่งแม่หม้ายพี่น้อง ตัวนี้อึ่งเผา อึ่งเผากะแซ่บ อึ่งหยังกะแซ่บพี่น้อง เฮาน่ะกินเบิด บ่กินแต่ขี้บ่สีแต่ควายเถิกพี่น้อง
อันไว้เนาะ
แน่ เออ ว่าซั่น เมื่อวานนี่นะ ซุเฮามาลงในร้านหมูกระทะเนาะ มาซื้อหมูกระทะจักโลบุ เพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเลี้ยงพี่น้องจ้า หมูกระทะก็ได้ แล้วก็แนมไปทางอันหลังเนาะ ทางบ้านพ่อลูกแปดนะ สงสัยตก ดำปื้อปื้อไล่ก้นมาพี่น้องเอ้ย มาปากซอง บาดนี้มาตกอยู่ปากซอง ฝนก็ได้ ว่านำเงินไปหั่น บ่าวบอยนำเงินไปมอบให้ลูกแปด 30,000 บาทเนาะพี่น้องเนาะ คือสิแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย คือสิแล้วสิทั่ว แล้วก็หนทางก็เปื้อน ก็สิไปหากันยากพี่น้องจ้า เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง แม่ใหญ่เพิ่นอุ่นอ่อมกบ อ่อมกบเฒ่า แม่ตายบ่ของเฮานี่ โอ้ เรียบร้อย แม่ใหญ่บ่หดน้ำให้ เรียบร้อย ตายแล้ว นี่ห่อดอกไม้เฮานี่ ตายแล้วนี่นะนี่ ฮะ เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้พี่น้อง สบายดีเด้อ